วันนี้มาปล่อยปลากับพี่นาวัดไร่ขิงนะคะ15ตัวเลยค่ะ เพื่อนๆญาติพี่น้องเพื่อนฝูงจะมารับส่วนกุศลผลบุญด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ พี่นั่งไม่ได้ใช่ไหม
เหงียนดูดิลูกปลาอยู่เนี่ย
อยู่ที่ดีๆนะ มีแต่ความสุขความเจริญ
ที่รอดปลอดภัยนะ
ให้รอดปลอดภัย <laughs> โอ้ย ไปข้างบนด้วยไหม ได้นะ ที่ข้างถนนค่ะ
เนี่ยที่เรา
ปลา15ตัวให้ไม่ฟรีที่นี่ไม่ขาย
อ๋อเนี่ยนี่ก็ยังเห็นใหญ่เลย
ใช่ไหม
จ้ะ มีหลายร้าน
โอ้นกเต็มเลยค่ะ วัดนี้กว้างมากเลยวัดไร่ขิง
ปลากินไม่ไหวอาหารเยอะ
สองสาวใส่ชุดมาไม่ได้นัดกันเลย <laughs> แต่มาตรงกัน
สาวน้อย
<laughs> สาวน้อย สาวเหลือน้อยค่ะ